เอามาขีดแขนนะ
พูดดีกว่า
ขีดแขนเลย
มันเลอะเทอะ
ขีดแขน
ดีดมะกอกป๊อก
อ่
โอเค
10 ที
เล่นลั่นๆเลยนะ
เดี๋ยวตบคว่ำเลย
ครับ
โอ้10 ทีไม่
สามทีลั่นๆเลยป่ะ
เอา3 ที
สามทีลั่นๆไป
แล้ว
แบ่งได้ป่ะแบ่งได้ป่ะถ้า
ดิ
แล้ว
ใครนะแบ่งได้
พวกเรามีสิทธิ์ดีดป่ะ
เฉพาะคนเล่น
โอ้ย
บอสวางพนันวะล่ะ
อ่ะผมวาง
เนี่ยจับนอกกันแล้วได้เลยจับนอกได้
จับนอกมีจับนอกมา
จับป่ะเนี่ยจับป่ะ
ใครจับพี่ตั้มก็บ้าแล้ว
คุณเดินคุณเดิน ไม่แน่ไม่แน่เมื่อกี้เขายังพลาดนะเว้ย
เมื่อกี้โดนไป3 ต่อเราสู้
เรา ก็ข่มไปงั้นแหละ
จัดเปล่า
เกมพลิกเลยอ่ะ
ใจเสีย
เดินได้เอาเราชนะ
จะให้เดินก่อนไหมหรือยังไง
ข้ามเลย
ไม่ได้หมากข้ามโอ้เล่นเป็นปะเนี่ย
เออ
เอานี่พี่นัทเหรอ
เอาดิครับ
มันก็โดนดิวะ
พี่นัทเล่นนะ
ไม่โดนเชื่อเลยเนี่ย
แล้วเป็นที่ไหนเนี่ย
เอ้ย
เอาละหมดตาเดินแล้วไอ้ตั้มหมดตาเดินแล้ว
หมดอะไรเพิ่งเริ่มพี่ก็รีบหมดจังเลย
เดินคิดก่อนนะบอกไว้ก่อน
ตาลายเหมือนกันนะ
ไม่ได้เดินไปให้เขากินอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วเอาแล้ว
เอาแล้ว
ไม่ธรรมดาเว้ย
เอาแล้วใช้ความคิดอยู่ แน
เอาแล้วเอาแล้ว
่
ปล่อยเน่าไว้ก่อนตัวนี้
เอาแล้วเขาเรียกว่าหลอกล่อใช่ไหมหลอกล่อให้เขา
เอาข้ามไปไหนแล้ว
ให้ตามกับดัก
เล่นกวนนะตบนะตบด้วยแก้วกาแฟนะ
อะไรอ่ะ
ยังไง
โอ้ย
เฮ้ ย
ให้เขากินเลยพี่จะได้ไม่ต้องเข้ามาลึก
เฮ้ยไม่เอาไม่เอา
แลกกันไปคนละตัว
อะไรยุ่งอะไรอ่ะ
โอ้ตบแรงด้วยตบไม่มี
ตบน้องทำไม
เฮ้ยโหดมาก
ทักษะด้วย
ยุ่งอะไรอ่ะ
เอางี้เลยถ้าพี่
มาก่อนไม่ต้องดีด
ทำไมอ่ะ
ไม่ตานี้สามที
เอ
สามทีเขาจับนอกกันแล้วจับพี่นัทหมดเลย
อจับกันแล้วผมจับมาแล้วเนี่ย
ถ้าแพ้นี่โดนทั้งรอบวง
ผมจับพี่นัท
ถูกป่ะอ่ะรอบนอกถูกป่ะ
เอาไม่เข้าใจเอาไม่เข้าใจ
เข้าใจป่ะเนี่ยหรือว่าเดี๋ยวแค่นี้ก็น้ำตาจะไหลแล้ว
รอบนอกได้คนละที
รอบนอกได้คนละที
คนละที
มา
เอาว่ะแต่พี่นัทได้3
โอเค
คนเล่น
รู้เรื่องแต่ถ้าพี่ชนะนี่พี่โดนได้รอบวงคนละ3 ที
ไม่ดีดอะ
ทำไมไม่ดีอ่ะ
ไม่เล่นดีด
เมื่อกี้บอกเล่น
พี่นัทเคลียร์ก่อนพี่นัท
แล้วอ่ะแล้วนี่เล่นแล้ว
เล่นไม่รู้ว่าสั่นกันไปแล้วเมื่อกี้
เอาโด
ได้
น2 ต่อ
อ้าว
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 ดีดอะ
อ้าว
ท้อง
ดีนะ
ก็ดีไงถึงเล่นจริงเนี่ย
นี่นะ
ขี้งองแงว่ะพี่
ใจเสียแล้วนะ เอาเดินอะไรคิดดีๆเอากินนะน่ะ
อ๋อ เขาจะเอา 2 ต่อ
โอ้ยมันกาสองมันกาสองบ้าหรือ โถ่
เรียบร้อย
เอ้ย
อ้าว
เข้าออ
เอายุย
เข้าออสไป
สที
แล้ว
แล้ว
อ้าว
ยับเยินบอกกันเลยอ่ะ
ยุยแล้ว
อ้าวแล้วเราเข้าไงอ่ะ
เนี่ย2 ต่อชัวร์เข้าเนี่ยพี่2 ต่อแน่นอนเนี่ย เดินมานี่โดนอีก
เอามือวางรอไว้เลย
หลบ มีหลบมี
พนันนะ โดนไง
ทำไมไม่ใช้ความคิดอ่ะ
เล่นไปที่ไหนล่ะ
อะไรนะ
เล่นไม่เป็น
โดนหมดอะเดินขึ้นหน้ามาโดนหมดอะ
จะไม่ให้ดีดแล้วกอกนี่เป็นเรื่องแล้วผมว่า จับล็อกฉีกแผล
โอ้โห ตายแล้วเดี๋ยวเน่าแล้วพี่มีตัวเดินแล้วคอยดู
ฉลาดนะเนี่ย
จัดไป
เฮ้ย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 เกือบ
เน่ เป็นไง
กินไปดิ
โคตรเจ๋งอ่ะ
เออได้ของกินเออดีเหมือนกัน
อ้าว
เพื่อจะเอาตัวนี้ขึ้นมาแทนที่ไง
เน่าไว้เลยเน่าไว้เลยเน่าไว้เลย
เขามีวิธี
โดนหมดแหละ แพ้แล้ว
เอาวางมาเลยวางมือเลย
ให้เขาไปพี่อย่าไปนี่
โอ้ย
ตุมตูมตุมตูมตุมตูม
ให้เขาไปแล้วเราแก้เลย
อุ้ยหนึ่ง
อุ้ย อุ้ยงั้นรอบนอกไม่เอาแล้ว
สอง รอบนอก
น้ำตาไหล
รอบนอกไม่เอาแล้วนะ
โอ้ย
จอดตัวเลยมาอีกตา
มาอีกรอบ
ไม่เล่นแล้ว เลิกแล้วเล่นไม่เป็น
ตั้มอ่ะ
เล่นหมากเป่ายิงจุบเป่ายิงจุบ
ก็บอกให้เขี ยนแขนก็จบ
ไม่เล่น
เป่ายิงจุบไง
เขียนแขนจะได้ไม่ต้องเจ็บตัว
ไม่เอาไม่เอา
เฮ้ยเป่ายิงจุบอยู่ที่ดวง
ไม่เล่นแล้วเล่นไม่เป็นจริง
เป่ายิงชูบ
ไม่ใช่เป่ายิงจุบที่เล่นไปเขาเรียกอะไรนะ
รถไฟมารถไฟ
รถไฟอันนี้วัดดวงอันนี้วัด
รถไฟหมากรถไฟ
ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น
ดวง
เออก็ไม่เล่นไม่เล่นก็ไม่เล่น
เนี่ย เจ็บไงแล้วก็ให้เขียนแขนก็ไม่เอา
บอยมาเจอกับวิน
เล่นไปเลย
ท็อปอ่ะท็อปเจอแบงค์อ่ะ
มาพี่แบงค์
ขีดแขนไปขีดแขนไปอ่ะ
ขีดแขนไปมา
ขีดแขนไปไม่ต้องเจ็บตัว
ถือแข็งมา ใช่มา
เหนื่อยนักหยุดพักสัก <laughs> คิวแล้วรอพระจา
เออมา
บอกหาหมอไหมผสมนิ้วผสมนิ้วเปล่านิ้วหักว่า
ท็อป
อ๋อทะลึ่งทะลึ่งแล้ว
น่าเดี๋ยว
งั้นดีแรงจัดอะ
เหนื่อยนักหยุดพักเลยเป็น